ก่อนฟังคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และผู้ใดจะช่วยค่าน้ำค่ากาแฟค่าไฟโดเนทได้ที่ธนาคารกรุงเทพ 2695048724 ครับขอบคุณครับตั้งแต่คลิปนี้ไปจะเป็นตอนพิเศษนะครับ นี้เห็นได้ชัดว่านินจาคนนี้ไม่แข็งแกร่งแต่เขาฆ่ามากเกินไป พิเศษกำเนิดของระบบสุนัขทดการฤดูใบไม้ผลิปี 2020 ค่อนข้างรกร้างเล็กน้อยชายร่างสูงรูปงามซึ่งหน้ากากไม่สามารถปกปิดใบหน้าได้1 ใน 10ของมูลค่าที่ตราไว้ เขากลับบ้านพร้อมอาหารปรุงสุกและเบียร์มากมายเขาสามารถเลือกได้ว่าจะกินหน้าตาเฉยหรือกลับไปคฤหาสน์แล้วกินตลอดชีวิตแต่ความเย่อหยิ่งในกระดูกของเขาทำให้เขาปฏิเสธคำขอของไบฟูเมที่มีต่อเขาและในที่สุดก็เลือกที่จะเขียนบทความออนไลน์เขาจึงกลายเป็นหนึ่งในนักเขียนข้างถนนที่ตายแล้วเหนือจุดเริ่มต้นเฮ้ถ้าเจ้าทำต่อไปเจ้าจะต้องกลับบ้านและรับมรดกนับล้านล้านช่างเป็นชีวิตที่เลวร้ายอะไรเช่นนี้ ชื่อของผู้แต่งคือชายรูปงามผู้ไร้ซึ่งใบหน้าและโดดเดี่ยวนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ด้วยความเศร้าโศกและพึมพำกับตัวเองอาจเป็นไปได้ว่าแม้แต่พระเจ้าก็ทนไม่ได้กับความไร้ยางอายของผู้ชายคนนี้ดังนั้นท้องฟ้าจึงตกลงมาและฟ้าร้องก็ผ่าวงจร ให้ตายเถอะฉันโดนไฟฟ้าช็อตตามกิจวัตรของจุดเริ่มต้นฉันไม่ควรข้ามไปตรงๆชายรูปงามผู้หาที่เปรียบมิได้ผู้หนึ่งซึ่งล้มลงกับพื้นด้วยมือของเขาแตะสวิตช์คิดอย่างนั้นก่อนตายน่าเสียดายที่เขาซื้อกระป๋องเบียร์และหัวหมูเหล่านี้กับหัวเบในอีกโลกหนึ่งนักเดินทางได้รับฉายาว่าชิโนมิยะชิงอยู่อย่างไรก็ตามข้ามระบบสุนัขที่แนบมาเพื่อต่อสู้กับเขา หากคุณต้องการเปิดระบบให้สำเร็จคุณต้องถอดปลั๊กท่อออกซิเจนของจุดด่างอายุที่อยู่ตรงหน้าคุณออกก่อน ดึงออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอขณะที่เขากำลังสบถอยู่ในใจระบบที่เป็นปรสิตในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเขาก็เย้ยหยันเรื่องตลก ถ้าข้าไม่อยากฆ่าเจ้าข้าจะจากโลกนี้ไปได้อย่างไร ไม่เป็นไรที่จะถูกไฟฟ้าช็อตเพื่อข้ามแต่มันไม่ใช่ตัวเอกแอร์และมันกลายเป็นระบบและกลายเป็นนิ้วทองของคนอื่นไปแล้ว ชื่อก็อัปลักษณ์อะไรที่เรียกว่าระบบว่านเจียแห่งความตายและฉันไม่รู้ว่าผู้เขียนขยะคนไหนจะมีชื่อต่ำเช่นนี้ แบบนี้จะทนได้ไหมแต่โชคดีที่มันระบุไว้ในคู่มือพื้นหลังว่าตราบใดที่ host ทำงานไม่สำเร็จระบบจะทำลายตัวเองและเขาจะสามารถกลับสู่โลกได้ในเวลานั้นและจากนั้นจะเป็นนักเขียนเว็บบินสู่ความตายหรือเลือกที่จะกลับบ้านเพื่อสืบทอดทรัพย์สินของครอบครัวและชนะไบฟูเมก็ขึ้นอยู่กับเขาผู้เฒ่าไร้หน้ามีความสุขทันที บ้าไม่ง่ายมีการจำกัดสิ่งที่สามารถโพสต์ในงานได้หรือไม่นี่คือ ชิโนมิยะชิงอยู่เป็นชื่อของคุณหรือไม่ถ้าฉันฆ่าคุณไม่ได้ฉันจะเขียนหนังสืออย่างไร้ประโยชน์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ก็เลยมีฉากนั้นชายชราไร้หน้าและไร้ความปราณีไปดึงมันออกมา เป็นแค่ชายชราที่มีหมัดครึ่งตัวฝังอยู่ในดินเจ้ากลัวขน อย่างไรก็ตามเมื่อวันเวลาผ่านไปเขาพบว่าผู้อพยพคนนี้ขี้ขลาดเกินไปและเขาก็ไม่ได้พยายามแม้แต่น้อยที่แย่กว่านั้นก็คือระบบขยะที่เขาครอบครองนั้นไม่มีแม้แต่ฟังก์ชันการสื่อสารซึ่งน่าอึดอัดมากรีวิวแย่ สิ่งที่ทำให้เขาหดหู่ใจยิ่งกว่าก็คือเมื่อโอบิโตะมาถึงการทำให้ดำคล้ำก็เสร็จสมบูรณ์แผ่นจารึกของผู้สืบทอดพร้อมที่จะฝังตัวเองแล้วเมื่อเห็นว่าชิโนมิยะคิงยูใช้วิธีการที่ยุ่งยากนี้จริงๆเพื่อทำงานเปิดระบบให้สำเร็จ LAO วเมียนก็พูดอะไรไม่ออกอยู่พักหนึ่งมันใช้งานได้ด้วยเหรืองานฆ่าคนตายนี้เป็นงานที่ยากที่สุดอยู่แล้วที่สามารถปล่อยได้ภายในขอบเขตอำนาจของเขาตัวเอกชงเวงธรรมดาไม่ควรรีบเร่งและลากพวกเขาลงมาจากนั้นรอเพื่อเปิดระบบเพื่อฆ่าควอเทต เหตุใดผลิตภัณฑ์นี้จึงไม่เล่นการ์ดตามปกติการพบกับ host ที่ขี้ขลาดเช่นนี้ในฐานะสมาชิกของระบบนับไม่ถ้วนลาวหอวู่เมียนรู้สึกทนไม่ได้ เราต้องหาทางหาโอกาสฆ่าเจ้าสิ่งนี้อีกครั้งแล้วโอกาสก็มาถึงมาดาระเริ่มเสนอว่าโอบิโตะสามารถฆ่าคนที่ขลาดคนนี้ได้ซึ่งเป็นการมาจากสวรรค์ เหล่าอูเมียนหัวเราะขณะส่งถุงของขวัญให้สามเณรเมื่อระบบเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นระบบมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นระบบในชีวิตนี้ หลังจากฆ่า host แล้วเท่านั้นที่ฉันจะกลับสู่โลกเพื่อรับมรดกของครอบครัวได้และฉันจะไม่เขียนบทความออนไลน์ไร้สาระอีกต่อไป การเขียนบทความออนไลน์เป็นเพียงจุดจบจากนั้นเขาก็ถูกฉีดพ่นผู้เฒ่าไร้หน้าเสียใจมากการตั้งค่าส่วนต่อประสานระบบเป็นเช่นนี้และเขาไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงหลุมฝังศพพระธาตุอะไรพวกมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขา ทำไมถึงเรียกเขาว่าระบบหมาชายชราไร้หน้ายอมรับนักสู้ในกองขยะแนะนำให้ฝังมันซะประโยคนี้ถูกเพิ่มเป็นพิเศษโดยผู้มีอำนาจระบบหมา ออกไปจากที่นี่ที่รักชิโนมิยะชิงหออยู่ยังคงตะโกนอยู่ทันใดนั้นผู้เฒ่าไร้หน้าก็โกรธจากใจจนถึงความกล้า ทำถ้ามีความสามารถก็ด่าต่อได้ถ้ากูไม่ฆ่ามึงกูไม่เรียกระบบหมามึงทำ อย่างไรก็ตามในวันที่สองมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ผู้เฒ่าไร้หน้าไม่สบายใจมากยิ่งขึ้นเห็นได้ชัดว่าโอบิตูดำคล้ำแต่เขาก็ยังพร้อมที่จะปล่อยคนที่ขลาดคนนี้ไปแล้วไงล่ะ รวบรวมภารกิจแห่งความตายอย่างรวดเร็วและปล่อยมันออกมาดิง ภารกิจแห่งความตายได้รับการเผยแพร่แล้วชื่อภารกิจฉันอยากเป็นตัวร้ายคำอธิบายเนื้อหาเลือกช่วยนำดินคุณจะถอยกลับจากคำขอของเพื่อนได้อย่างไร รางวัลภารกิจขั้นที่1หีบสมบัติไม้ทรุดโทรม X1 ภารกิจล้มเหลวระบบระเบิดทันที ฉันอยากตายจริงๆขั้นที่2ยังไม่เปิดใช้ภายนอกชิงอยู่ซึ่งรู้สึกประหลาดใจและเตรียมที่จะเลือกเส้นทางแรกแข็งทื่อจากจุดศูนย์กลางของความถูกและผิดทันใดนั้นตัวแข็งทื่อแทบจะกัดฟันแน่นผู้เท่าไรหน้าหัวเราะเจ้าดูอีกเจ้าดูอีก เมื่อได้ยินว่าคนที่ขลาดคนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเข้าร่วมในแผนสมรู้ร่วมคิดของโอบิโตะ มาดาระและเฮยจืออเขาแทบจะหัวเราะออกมาเหมือนหมูเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆไม่น่าฆ่า แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นโอบิโตะคนนี้เลือกที่จะส่งคนที่ขลาดคนนั้นไปที่โคโนฮะ เขาจะแอบแฝงตัวแบบไหนกันนะมีสถานที่ที่ปลอดภัยในโลกนินจามากกว่าโคโนฮะหรือไม่ถ้าสิ่งนี้ทำให้ผู้ชายคนนี้ไปที่โคโนฮะ www.enter no welcome จะไม่มีโอกาสฆ่าผู้ชายคนนี้เลยเหรอไม่อย่างแน่นอน ต้องหาทางหยุดมันให้ได้เมื่อ LAO วาเมียนมีความคิดนี้ทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้นและนึกถึงบางสิ่งดูเหมือนนะว่าโคโนฮะจะไม่ปลอดภัยเช่นกันไม่ต้องพูดถึงข้อเท็จจริงที่ว่าในอนาคตเพนอจะทำลายโคโนฮะด้วยท่าเดียวของเชิงลูโอเทียนเจิ้งดูเหมือนนะว่าในไม่ช้าโอบิโตะจะก่อกบฏเก้าหางในเวลานั้นแม้ว่าคนที่ขลาดคนนี้จะจิตใจดีและรอดชีวิตมาได้มันก็เป็นเรื่องใหญ่ที่จะปล่อยภารกิจของมนุษย์อีกครั้งเพื่อต่อสู้กับหางทั้งเก้าใช่ไหมเราฉลาดมาก ผู้เฒ่าไร้หน้าหัวเราะและปล่อยให้คุณมีชีวิตที่สงบสุขสัก 2-3 วันฆ่าคุณไม่ช้าก็เร็ว ในเวลาเดียวกันชิโนมิยะซิงหอยู่ตัวสั่นไปทั่วกระจายระบบดังกล่าวดูเหมือนนะว่าเขากำลังจะไปต่อบนถนนที่ไม่มีวันหวนกลับแห่งนี้การ รีบร้อนนายน้อยจะตายด้วยระบบสุนัขโดยตรงเห็นได้ชัดว่านินจานี้ไม่แข็งแกร่งแต่เขาฆ่ามากเกินไปเรื่องพิเศษชีวิตประจำวันของพังพรหลังสงคราม30 คำ อาโอบะและอิทาจินอนเคียงข้างกันบนพื้นหญ้ามองดูท้องฟ้าสีครามและเมฆสีขาวนี่คือสนามฝึกซ้อมที่พวกเขาเคยต่อสู้กันเมื่อครั้งยังเด็ก และเป็นพื้นที่เล็กของพวกเขาด้วยหลังจากทุกอย่างเรียบร้อยพวกเขาก็มาที่นี่หลังจากเดินเล่นในหมู่บ้านโคโนฮะมองไปที่หญ้าและต้นไม้ข้างหน้าฉันดูเหมือนว่าฉันได้ย้อนกลับไปในครั้งก่อนชิงอวี่ก็วางซิก้าลงหลังจากผ่านไปนาน แต่ก็หยิบหางจิ้งจอกขึ้นมาเอามือรองศีรษะข้อขาของเอ้อหลางและใช้เวลาพักผ่อนอย่างเพลิดเพลินพูดตามตรงนะคุณรู้สึกยังไงบ้างที่รู้ว่าฉันคือยาสุโออิทาจิอดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองเขาเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้นฮิฮิยิ้มและพูดว่าอารมณ์อาจต้องการฆ่าอารมณ์ของคุณเล่นเกมหักหลังและอดกลั้นคุณกลายเป็นผู้นำขององค์กรที่ไม่เป็นมิตรแถมยังซ่อนใบหน้าของเขาสวมเสื้อกั๊กมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถทำเรื่องน่าเบื่อแบบนี้ได้ชิงอวี่ก็มีความสุขเช่นกันคิดว่าข้าจะชอบไหมผู้คนเริ่มเชื้อเชิญข้ายากจะต้านทาน นอกจากนี้ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเจาะเข้าไปในภายในของศัตรู ฉันไม่ได้เห็นว่าท้ายที่สุดแล้วฉันยังปราบองค์กรเซียวลงได้ และฉันก็ทำงานหลายอย่างอิทาจิเปิดโปงอย่างไร้ความปราณี นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงพาคนของแสงอุสาไปทำสิ่งต่างๆแล้วคุณก็แสดงความเมตตาเมื่อคุณทำบางอย่างกับโคโนฮะเท่านั้น คุณไม่กลัวหมู่บ้านนินจาใหญ่อื่นๆจริงๆเมื่อคุณปฏิบัติต่อพวกเขาแตกต่างออกไป แก้แค้นชิงอวี่พูดอย่างชอบธรรมทันทีไม่ใช่เพราะเจ้า ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าถ้าเจ้าไม่กังวลว่าจะเจอหน้ากันในอนาคต เจ้าจะถูกปฏิบัติราวกับว่าเจ้าไม่รู้นายน้อยและคุณกำลังเล่นบางอย่างเช่นการตัดเสื้อคลุมและทำลายความชอบธรรม ฉันจะปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันอย่างแน่นอนใบแรกถูกทำลายในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย ความแตกต่างไม่ใช่เพราะเขาใจดีแต่เป็นเพราะโคโนฮะมีบางอย่างที่เขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ถ้าเขาไปที่หมู่บ้านนินจาแห่งอื่นในตอนแรก ผลลัพธ์จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในตอนนี้จู่ๆอิทาจิก็พูดอย่างจริงจังว่าถึงฉันจะเชื่อในตัวนายมาตลอด แต่สุดท้ายฉันก็เกือบหวั่นไหวแต่นายก็เป็นไอ้สารเลวเต็มตัว ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ถ้าฉันไม่มีน้ำอยู่ในหัว ฉันก็จะพบคุณทุกที่ชิงอยู่ยิ้มมองไปที่อิทาจิแล้วพูดว่าฉันช่วยไม่ได้ภายใต้สถานการณ์นี้ถ้าฉันยังคงปลอมตัวต่อไปบางทีฉันอาจจะช่วยตัวเองไม่ได้จริงๆและในเกมที่อันตรายอย่าง Infernal Affair ในฐานะเพื่อนที่ดีคุณไม่สามารถช่วยฉันเล่นกลได้มากพอนอกจากนี้ฉันคิดเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนแต่สุดท้ายฉันก็แก้ปัญหาไม่เป็นที่พอใจแม้แต่คามุยะโอซึสึกิก็กลายเป็นน้องชายคนเล็กของเราฉันพูดไม่ได้ว่าเราจะสามารถตอบโต้ปูแม่น้ำและโจมตีดาวเคราะห์ของฝ่ายตรงข้ามในอนาคต ทำคุณถือว่าที่นี่เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ของคุณเองจริงๆเหรอแต่อีกอย่างความแค้นของคุณมันยิ่งใหญ่มากไม่ใช่เพราะคุณแพ้ฉันมา 2-3 ครั้งแล้วเหรอ หืมมมมมเมื่อมองดูแววตาที่ขยิบตาของชิงหยูความรู้สึกคุ้นเคยทั้งหมดก็กลับคืนมาอิทาจิเกือบจะชกหน้าผู้ชายคนนี้แต่ก่อนที่เขาจะรู้ตัวเขาก็ได้แต่มองไปด้านหลังไม่ว่าจะเป็นยาซูโอที่เขาเคยพบมาก่อนหรือคิงยูชิโนมิยะที่นอนอยู่ข้างๆตอนนี้พวกเขามาถึงจุดสูงสุดที่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ที่เขาตกลงที่จะไปสู่จุดสูงสุดของโลกนินจาด้วยกันแต่ชายคนนี้แอบนำหน้าไป1ก้าวแอและทิ้งเขาไว้ครึ่งทางบนภูเขา ฉันจำการดวลระหว่างเราได้ดูเหมือนว่าฉันจะชนะมากกว่านิดหน่อยและฉันก็เอาชนะคุณได้หลายสิบครั้งเท่านั้นคุณเอาชนะฉันกี่ครั้งแล้วคำพูดของอิทาจิที่บอกว่าอย่าเผชิญหน้าทำให้ดวงตาของชิงอยู่เบิกกว้างมาเลยมาเลยเรามาสู้กันอีก100 รอบกันเถอะถ้าฉันไม่ปัดชัยชนะให้ถึง100วันนี้เธอคงไม่อยากจากไป อิทาจิหัวเราะก็ได้ก่อนที่เขาจะพูดจบแขนของซูซาก็ย่อตัวลงและกระแทกชิงอยู่ซึ่งยังไม่พร้อมลงกับพื้นอย่างแรงฉันแค่อยากจะลองดวงตาคู่ใหม่นี้ในเวลานี้อิทาจิเพิ่งพูดจบวินาทีต่อมาชิงอยู่ที่ปีนออกมาด้วยใบหน้าบูดบึ้งก็กระโดดออกมาและดูว่าคุณยังพูดถึงกฎอยู่อีกหรืออย่าพูดเลยทำเลยถ้าใบหน้าหล่อเหลาของนายน้อยฝ่าฝืนสารภาพว่าฉันจะกำจัดคุณอย่างแน่นอนผมทั้งหมดที่ซาสึเกะพี่ชายของฉันงอกออกมาในที่สุดจะถูกโกน แหมเห็นแล้วต้องอิจฉาที่ตอนนี้หล่อกว่าพี่แล้วพวกเราเป็นใครละผู้มีเกียรติแห่งโลกนินจา ฮิฮิฮิไอ้เหี้ยกลับมาเมื่อมองไปที่หมัดของซูซ่าที่พุ่งเข้ามาที่หน้าเอโอบาก็ชกออกไปด้วยหมัดเดียวโดยไม่ใช้กำลังในร่างกายของเขาผู้ชายที่แท้จริงจะต้องตรงไปตรงมา ขอโทษนะดูเหมือนนะว่าฉันจะดังกว่าตั้งแต่ยังเด็กอิทาจิพูดเบาๆในเวลานี้ฉันกังวล ชิงอวี่กระอักเลือดผู้เฒ่าออกมาเต็มปากเธอเกลียดการพูดถึงเรื่องแบบนี้ที่สุดไม่ใช่เหรอเธอคิดว่าเพื่อนร่วมชั้นผู้หญิงพวกนั้นน่ารำคาญพอๆกับแมลงวันงั้นเหรอ ตอนนี้เธอยอมรับมันเองเหรอเธอเปลี่ยนไปแล้วหมาอิทาจิไม่หยิ่งยโสอีกต่อไปและเขาเริ่มอวดความโด่งดังและเริ่มพึงพอใจเย่ซิงเจีย ชิงอวี่เสียใจมากเรียนรู้จากเธอในการจัดการกับคนไร้ยางอายอย่างเธอเธอต้องทำตัวสบายๆพูดตามตรงฉันอยากเอาชนะเธอมานานแล้ว เธอกล้าดียังไงมาใช้ชื่อยาสุโอเพื่อแซงทำเป็นรุ่นพี่อิทาจิเย้ยหยันและหยิบดาบกำปั้นทั้ง10ออกมาบ้าจริงนี่นายล้อเล่นเหรอออกไปให้พ้นพ้นแล้วให้ข้าซัดซะไม่งั้นไม่จบแน่ ลองคิดดูถ้ากล้าตบฉันฉันจะตบซาสึเกะแล้วดูว่าใครจะเป็นคนแรก เอาละไปกันเถอะซาสึเกะก็โตแล้วดังนั้นฉันสบายใจมากขึ้นถ้าคุณช่วยเขาฝึกการต่อสู้จริงๆบูม บูม บูมในขณะที่กระโดดขึ้นและลงเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของอิทาจิ อาโอบะก็แสดงสีหน้านิ่งเฉยอย่างมากอิทาจิเปลี่ยนไปจริงๆและเขาไม่ช่วยน้องชายของเขาอีกต่อไปแม้ว่าตอนนี้เอโอบา จะจริงจังแต่อิตาจิไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอย่างแน่นอนแต่ยังไงก็ตาม เขานอกใจอิทาจิมาหลายปีและยังหลอกเพื่อนที่ดีของเขาด้วยอ้อลืมไปเลยแค่ปล่อยให้ผู้ชายคนนี้ที่ใส่ใจเรื่องเข็มตีและระบายความโกรธของเขาทั้งสองคนไม่ได้จริงจังอะไรและพวกเขาก็เริ่มต่อสู้ที่นี่อิทาจิเพิ่งเปลี่ยนแขนทั้งสองของซูสะบวกกับดาบเทนคุงที่น่าสะพรึงกลัวความโกลาหลที่นี่ดึงดูดการสืบสวนของสมาชิกแผนกอันบุในไม่ช้าจากนั้นคนเหล่านี้ก็เหงื่อเย็นและปิดตัวเองกัปตันเราไม่หยุดมันเหรอหัวหน้าทีมแผนกมืดจับจ้องไปที่บุคคลที่พูดทันทีเอาเลยถ้าเจ้าต้องการขึ้นศาลประหารข้าจะไม่ห้ามเจ้าเรื่องตลก หนึ่งในสองคนนี้คือเมงุมิโฮคาเงะรุ่นที่5คนปัจจุบันแห่งโลกนินจาและอีกคนคือผู้เฒ่าแห่งตระกูลอุจิวะ ฝาแฝดโคโนฮะผู้โด่งดังในโลกนินจาในตอนนั้นมาที่นี่เพื่อพูดคุยเล็กน้อยใครจะผสมมันขึ้นมา ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสองคนนี้น่าจะล้อเล่นอย่าดูเลยปิดทีมแล้วกลับไปซะส่วนที่เหลือพูดไม่ออกคนเหล่านี้อาจขยับไม่ได้และจะถูกยิงจนตาย แบบนี้เรียกว่าเล่นได้ไหมไอ้โตโตก็คือโตโตแค่เล่นไปรอบๆก็ส่งเสียงดังได้ตอนนี้ไม่เป็นไรปิดสนิทและหลังจากที่คนใน อันบุออกไปแล้วก็มีคนเข้ามาหลังจากนั้นไม่นานอิทาจิซึ่งเปิด Eternal Kaleidoscope Shaker Eye ตลอดเวลาสังเกตเห็นคนที่มาทันทีและหยุดทันทีเมื่อเห็นเช่นนี้ ชิงอวี่ก็ยอมรับพลังวิเศษและจ้องมองมัน ควอนทำไมคุณมาอยู่ที่นี่เด็กผู้หญิงที่มีรอยยิ้มน่ารัก ผอมยาวสีดำและมีที่คาดหน้าผากชูเบนโตะในมือของเธอแล้วพูดว่าฉันได้ยินมาว่าคุณซ่อนตัวอยู่ที่นี่ฉันเลยทำเบนโตะแบบพิเศษที่นี่ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณอิทาจิดูเหมือนจะยื่นมือออกอย่างเขินอายเล็กน้อยและกำลังจะรับมื้อเที่ยงสุดรักที่อิซึมิทำไว้ให้แต่ในขณะนี้ฟ้าแลบฟ้าแลบข้าวเบนโตะกล่องใหญ่ในมือของอิซึมิหายไปทันทีฉันเห็นชิงอยู่ที่คว้าเบนโตะในเวลานี้ยิ้มอย่างบึ้งตึงผู้หญิงเป็นไปไม่ได้ที่จะจับหัวใจของผู้ชายคนนี้ด้วยวิธีนี้ ในตอนนั้นเพื่อนร่วมชั้นหญิงหลายคนที่แจกเบนโตะถูกผู้ชายคนนี้ปฏิเสธ เพื่อไม่ให้พี่ชายที่แสนดีของฉันลำบากใจฉันจะจัดการเบนโตะนี้เองเพื่อที่จะได้ทานอาหารกลางวันฉันยังใช้เทคนิคการหายใจสายฟ้าและการเล้าลมในทันทีแล้วมันละอิทาจิเดินไปหาควานอย่างไม่เต็มใจแสดงรอยยิ้มขอโทษผู้ชายคนนี้มีบุคลิกแบบนั้นและไม่มีความอาฆาตพยาบาทชวนปิดปากด้วยรอยยิ้มจันเสี้ยวและพูดว่าไม่เป็นไรนินจาสามารถชอบอาหารที่ฉันทำแอร์และมันเป็นเรื่องดีที่จะพูดถึงมันคราวหน้าฉันจะทำมากกว่านี้แต่คราวนี้ฉันจะทำให้มันยากสำหรับอิทาจิคุงหิวมาเลยกลิ่นความรักอันเปรี้ยว ชิงอยู่นั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นซึ่งกำลังคุยหาอาหารในเบนโตะอย่างเมามันมองสุนัขและผู้ชายคู่นั้นอย่างไม่มีความสุขนัก เห็นได้ชัดว่าฉันเป็นคนแรกอะตกลงกันชัดเจนว่าเราจะแก่ไปด้วยกันตามลำพังแล้วทำไมเธอถึงมีสาวมาเลี้ยงข้าวกลางวันเป็นพิเศษล่ะ ไม่เจ้านายคนนี้ยุ่งเหยิงไอ้สารเลวอิทาจิคนนี้จะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างความสัมพันธ์ต่อหน้าเขา ฮายาเตะเพิ่งแต่งงานถ้าอิทาจิมีแฟนอีกคนก็หมายความว่าเขากับมิสเตอร์ซันเฮจะถูกทิ้งให้เป็นโสดใน3คนแรกไม่ใช่เหรอ ไม่อนุญาตให้ทำเช่นนี้เด็ดขาดดูเหมือนนะว่าเขาจะได้ยินมาว่าชีวิตของคุณมิคาวะนั้นได้รับการบำรุงเลี้ยงอย่างมากในช่วงเวลานี้ www Enter No Welcome ท้ายที่สุดชื่อของอาจารย์แห่งเทพเจ้าแห่งโลกนินจายังคงแขวนอยู่บนหัวของเขาและผู้คนมากมายต่างพากันความคิดริเริ่มที่จะขอสิ่งนี้สำหรับเขาชายชราที่ไม่ได้ฝึกฝนไปดื่มไวน์ดอกไม้แบบครบวงจรชิงอวี่ไม่อิจฉาเรื่องนี้เลย จริงถ้าทำไมคุณรู้สึกเปรี้ยวในปากของคุณอ๋อข้าวปั้นหน้าบวยไม่เป็นไรอิทาจิคุงฉันได้ยินว่ามีร้านขายเครื่องประดับเปิดใหม่ที่ถนนเวสเป็นที่นิยมมากคุณสามารถมากับฉันในภายหลังไม่เป็นไร ไปเดินเล่นกันฉันเพิ่งกินข้าวเสร็จและย่อยอาหารเสร็จฉันโชว์อปอปิ้งเก่งจะซื้ออะไรก็ถามที่ปรึกษาฉันสิ อิทาจิเป็นพวกหัวร้านและไม่เข้าใจอะไรเลยช้อปปิ้งหลังจากนั้นเราก็สามารถหาสถานที่ทานอาหารเย็นได้เพียงแค่ร้านบาร์บีคิวของครอบครัวของทิวดาวอิทาจิถือว่าคุณยินดีต้อนรับมากันเถอะอิทาจิและอิซึมิที่ถูกใครบางคนผลักออกไปต่างสับสนมันเป็นเพียงว่าอิทาจิมีรอยยิ้มที่บูดบึ้งในขณะที่ควันนั้นยุ่งเหยิงมากกว่าสิ่งที่เธอต้องการคือโลกที่มีสองคนไม่ใช่เดทอสามคน ชิงอวี่เย้ยหยันในใจผู้หญิงหึเตรียมรับความเดือดของคนโสดเห็นได้ชัดว่านินจานี้ไม่แข็งแกร่งแต่เขาฆ่ามากเกินไป แฟนไวโฮคาเงะรุ่นที่7และผู้แต่งหนังสือขายดีในห้องทำงานของนารูโตะ นารูโตะซึ่งสวมชุดคลุมนารูโตะและถูกกองเอกสารจมน้ำตาย ถูขมับด้วยความเจ็บปวดอย่างมากในเวลานี้หลายปีผ่านไปตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่4ของนินจา และนารูโตะก็อาศัยพรสวรรค์ของตัวเองเปิดฉากและการทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในการเป็นโฮคาเงะรุ่นที่7ของโคโนฮะเขาทำตามสัญญาเดิมได้สำเร็จ ได้รับความเห็นชอบจากทุกคนและสลักรูปประจำตัวของเขาบนโฮเกตร็อกบรรลุข้อตกลงกรอบเดียวกันกับพี่ใหญ่คิงยูชีวิตหลังจากได้เป็นโฮคาเงะนั้นไม่ได้ดีอย่างที่นารูโตะคิดไว้เลยทุกวันมีปัญหาที่ไม่สามารถจัดการได้และคุณต้องทำงานจนดึกดื่นก่อนที่จะสามารถลากร่างกายที่เหนื่อยล้ากลับบ้านและหลับไหลได้ลองนึกย้อนไปถึงความจริงที่ว่าพี่ใหญ่ชิงหอยู่วิ่งหนีไปโดยตรงในพิธีเปิดมากจนตอนนี้นารูโตะสงสัยอย่างจริงจังว่าพี่ใหญ่ชิงอยู่ตัดสินใจลาออกหลังจากพบว่าการเป็นโฮคาเงะเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะทำทั้งหมดคือข้อแก้ตัวที่ใหญ่ชิงอยู่เพิ่งพบว่ามันลำบากและไม่ต้องการถูกเอารัดเอาเปรียบ นารูโตะถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้แล้วดึงหนังสือออกมาจากลิ้นชักหนังสือเล่มนี้ที่พี่ใหญ่ คิงยูเคยมอบให้เขาถูกเขาอ่านหลายสิบครั้งก่อนที่เขาจะรู้ตัว นินจาคนนี้เห็นได้ชัดว่าแข็งแกร่งมากแต่เกินกำลัง ได้กลายเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงทางจิตวิญญาณของเขาเป็นเพราะการอ่านหนังสือเล่มนี้ทำให้เขารู้ว่าพี่ใหญ่ชิงอยู่ได้ทำเรื่องบ้าๆบอๆมากมายตั้งแต่เขายังเด็กเช่นเดียวกับสิ่งที่เขารู้มาก่อน เขาตะโกนต่อต้านในพิธีเปิดโฮคาเงะรุ่นที่ 4 โดยประกาศว่าเขาจะเป็นโฮคาเงะ และฉันก็แกะสลักอวตารบนหินโฮคาเงะอย่างเงียบๆแล้วเผยโฉมพร้อมกับอวตารของรุ่นที่ 4 แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเขียนไว้ในหนังสือด้วย แต่เห็นได้ชัดว่าไม่เพียงพอต่อการอ่านเมื่อเทียบกับสิ่งอื่นๆที่อาโอบะทำตัวอย่างเช่นเมื่อเขาอายุเพียง 5 ขวบเขาสร้างนินจาของตัวเองเช่นบาคุกูและมิลเลนเนียมคิวซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับก้าวหางที่โอบิโตะปล่อยออกมาเพื่อสร้างความหายนะให้กับโคโนฮะในเวลานั้นและซื้อเวลาสำหรับรุ่นที่ 4 ของโฮคาเงะเพื่อผนึกก้าวหางเป็นต้นนารูโตะยังถามคุรามะโดยเฉพาะอีกด้วยแต่สิ่งที่เขาได้รับคือเสียงตะโกนของคุรามะที่ไม่พอใจ คุณกำลังพูดถึงอะไรเด็กคนนั้นยัดเครื่องรางระเบิดจำนวนมากเข้าไป ถ้าไม่ใช่เพราะคนรุ่นก่อนในที่สุดซูลี่ก็ใช้แม่กุญแจ คิงคองซีล ริเวอร์แครบเพื่อยึดมันไว้มิฉะนั้นเขาจะ ได้ฆ่าเด็กคนนั้นด้วยกรงเล็บเดียวเมื่อนานมาแล้วมีคำพูดมากมายที่ผู้คนไม่เข้าใจ ซึ่งทำให้เขาหัวเราะและร้องไห้จากนั้นนารูโตะก็ถามคุรามะว่าทำไมเขาไม่หาทางแก้แค้นพี่ใหญ่ชิงอยู่คุรามะพูดไม่ออกและเตะเขาออกจากพื้นที่ทางจิตวิญญาณนารูโตะเข้าใจทันทีว่าคุรามะก็เป็นคนที่รังแกคนอ่อนและกลัวคนแข็งอีกตัวอย่างหนึ่งเมื่อเขาเข้าสู่สนามรบครั้งแรก บราเดอร์คิงยูใช้วิชานินจาต้องห้ามของเขาเองเพื่อสังหารจอยนินชั้นยอดของยุงยินในคราวเดียวและยังริเริ่มที่จะยั่วยุไรคาร์ดเพื่อให้หลังจากจบกิจกรรมยุงยินต้องมีรายชื่อนักฆ่ายังคงอยู่ในอันดับที่2คุณต้องรู้ว่าพี่ใหญ่อาโอบะเพิ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนนินจาในตอนนั้นและเขาอายุอย่างมากที่สุดเพียง7หรือ8ขวบเท่านั้น ดีจริงดีจริงตามคาดไอดอลของเขานารูโตะพลิกหนังสือเล่มนี้อีกครั้งโดยไม่เห็นจุดสิ้นสุดหนังสือที่ไม่มีใครเทียบได้ผู้รอบรู้ทั้งกิจการพลเรือนและการทหารบางทีอาจมีเพียงนักเขียนลึกลับที่เขียน The Dirty She of the Legend of Ninja World เท่านั้นที่สามารถแข่งขันได้กับมันโฮคาเงะรุ่นก่อนสวรรค์แห่งความสนิทสนมที่เขียนโดยนางฟ้าที่โมโหช่างน่าเสียดาย น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวคือเขาไม่ใช่คนเดียวที่มีหนังสือเล่มนี้หลังจากที่พี่ใหญ่คิงยูมอบสำเนาให้เขาเขาก็โฆษณามันในนามของเทพเจ้าแห่งโลกนินจาและขายหนังสือเล่มนี้อย่างมั่งคั่งจนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจัดพิธีลงนามกี่ครั้งคิดถึงฉากนั้นนะคนดี เสียงฆ้องและกลองเสียงประทัดดังสนั่นหวั่นไหวและผู้คนมากมาย มีฝูงชนคลั่งไคล้ทุกที่ถือหนังสือและต่อคิวพยายามรวบรวมลายเซ็นของนินจาอาจต้องการเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดของครอบครัวพี่ชายอาโอบะจากเด็กกำพร้าจากสงครามสู่ฝาแฝดโคโนฮะสู่รุ่น 5 ของนารูโตะแห่งโลกนินจาใครจะคิดว่าตัวตนสุดท้ายของบิ๊กบราเธอร์คิงยูเป็นนักเขียนที่ขายดีที่สุด นารูโตะจำได้ลางๆว่าตอนที่เขายังเด็กพี่ชายชิงอยู่พูดกับเขาอย่างจริงจังว่าเมื่อโตขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอย่าเขียนนิยายการจะเป็นนักเขียนการเขียนนิยายคือทางตัน เขาสามารถจำความขุ่นเคืองความโกรธและความโดดเดี่ยวของพี่ใหญ่ซิงอยู่ในตอนนั้นได้อย่างชัดเจนราวกับว่าการแต่งนิยายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ผลลัพธ์อร่อยมาก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้นารูโตะก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างรู้ทันแน่นอนทุกสิ่งที่เชื่อถือได้คือภาพลวงตาที่แสดงโดยพี่ใหญ่ชิงหยู ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูนารูโตะรีบเก็บหนังสือทันทีแล้วไอเบาๆเข้ามาท่านโฮคาเงะไม่ดีแล้วข้างนอกกำลังโกลาหล อย่ากังวลพูดช้าช้ามีศัตรูบุกมาหรือเปล่านารูโตะถามอย่างระมัดระวังชายคนนั้นพูดด้วยสีหน้ายุ่งเหยิงไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นผู้เขียนลึกลับที่เขียน The Dirty Chronicle of the Legend of Ninja World ที่นำม้วนสุดท้ายมาให้โคโนฮะเพื่อทำพิธีลงนามผู้คนจำนวนมากปิดกั้นถนนและนักเขียนลึกลับของ Ninja Legend Dirty Chronicle ปรากฏตัวแล้วและยังได้นำหนังสือเทพบุตรเล่มสุดท้ายนี้มาด้วย นารูโตะดูตกใจและพูดทันที แล้วไงล่ะ พูดมาเลย นั่นสิหรือเธอควรไปดูเองดีกว่า ขณะที่ชายคนนั้นพูด เขาก็หยิบหนังสือออกมาจากแขนของเขาและยื่นให้ เป็นเล่มสุดท้ายของ Ninja Legendary ครึ่งชั่วโมงต่อมานารูโตะกระโดดออกจากหน้าต่างและตรงไปที่พิธีลงนามเพราะเขาประหลาดใจมากที่พบว่าเล่มสุดท้ายของ Ninja Legendary Chronicle เขียนขึ้นจากมุมมองของโบเรนลูกชายของเขาจริงๆเนื้อเรื่องที่อธิบายไว้ข้างต้นทำให้เขาไม่สามารถนั่งนิ่งได้จริงๆหากเป็นเช่นนั้นจริงหายนะแห่งโลกนินจาก็กำลังจะมาเยือนอีกครั้ง หลังจากมาถึงพิธีลงนามนารูโตะก็ใช้ประโยชน์จากสิทธิพิเศษของโฮคาเงะโดยตรงและมาที่ด้านหน้าแม้ว่าชายวัยกลางคนที่เลอะเทอะต่อหน้าเขาจะห่างไกลจากภาพที่เขาจินตนาการไว้มาก แต่นารูโตะก็ยังหยิบหนังสือจากด้านข้างและยื่นให้หลังจากที่อีกฝ่ายรับไป เขาก็ยิ้มให้เขาหลังจากที่คนที่เขียนมังกรแอร์และงูไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร อีกฝ่ายก็ยื่นหนังสือให้และดูเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างคำตอบที่ลอร์ดรุ่นที่7ต้องการอยู่ในนี้ทั้งหมด ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จะไม่ยอมแล้วเงินเอาไปเถอะ นารูโตะไม่ได้แสดงท่าทีผอลีผอลาม แต่ขมวดคิ้วและเดินออกไปข้างนอกพร้อมกับหนังสือ และไม่ขัดต่อคำสั่งที่นี่แล้วเขาก็เปิดหนังสือ ทุกสิ่งที่ฉันรู้ถูกเขียนไว้ในหนังสือในเชิงเปรียบเทียบ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนโชคชะตาช่วยโลกนินจาจากศัตรูและกลายเป็นฮีโร่ตัวจริงครั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณ อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะนารูโตะไปเอาฉายาเทพเจ้าแห่งโลกนินจา นารูโตะหยุดฝีเท้าลง WWW Enter No Welcome อาหารทั้งร่างกาย จากนั้นเขาก็หันศีรษะไปมองชายวัยกลางคนที่เลอะเทอะซึ่งยังคงหัวเราะคิกคักและแจกลายเซ็นเขาไม่คาดคิดว่า Ninja Legend Dirty Chronicle จะเขียนโดยพี่ใหญ่ทิงยูด้วย แอร์ละมันจะเตือนเขาด้วยวิธีนี้แต่การใช้เทคนิคการแปลงร่างให้กลายเป็นแบบนี้พี่ใหญ่ชิงหยูก็ยังแย่อยู่ดีนารูโตะไม่ได้กลับไปรบกวนพี่ใหญ่ซิงหอยู่แต่เก็บหนังสือไว้อย่างเคร่งขรึมโค้งคำนับให้พี่ใหญ่ชิงอยู่จากนั้นหายใจเข้าลึกๆแล้วหันไปทางสำนักงานในเวลาเดียวกันเขาเรียกสมาชิกของอันบุที่อยู่ใกล้เคียงด้วยท่าทางมือของเขาแจ้งผู้บริหารระดับสูงทุกคนสำหรับการประชุมมีเรื่องสำคัญที่ต้องหารือ ครับท่านโฮคาเงะความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในหนังสือทำให้นารูโตะรู้สึกเหมือนแบกภาระหนักอึ้งไว้บนบ่าแต่มันก็กระตุ้นความทะเยอทะยานของเขาเช่นกัน พี่ชายทิงยูไม่ต้องกังวลครั้งนี้โลกนินจาจะถูกส่งมอบให้เราปกป้อง สักวันหนึ่งฉันจะสืบทอดตำแหน่งเทพเจ้าแห่งโลกนินจาและพิสูจน์ว่าคุณคิดไม่ผิด จู่ๆหลังของนารูโตะก็สูงขึ้นและหนาวเยือก